ใครเคยเงินเดือนออกปุ๊บปั๊บบ้างไม่ว่าจะหนี้บัตรหนี้ผ่อนนู่นนี่นั่นเต็มไปหมด อินสุขวันนี้นะคะเหมียวอยู่ที่งานสานพลังชุมชนปี 68 ซึ่งในงานวันนี้เราจะมาบอกวิธีแก้หนี้ครัวเรือนว่าเขามีแนวทางยังไงกันบ้าง อย่างชุมชนตำบลหานเทาจังหวัดพัทลุงนะคะ เขาได้มีการจัดการแก้หนี้ครัวเรือน โดยเริ่มจากวิเคราะห์โครงสร้างหนี้และเปิดรับ 1 ครัวเรือน 1 บัญชีหนี้สินเพื่อรวมหนี้เป็นก้อนเดียวนะคะ
2
เขาได้มีการส่งเสริมการสร้างกลุ่มอาชีพ เช่น การทำเกษตรเกื้อกูลนั่นเอง
Wow.
อย่างจังหวัดกระบี่เขาก็ได้มีการสร้างอาชีพให้คนในชุมชน ด้วยการทำผ้าย้อมครามนะคะ สวยมาก ก็อย่างชุมชนบ้านกอสะเลียงก็ได้มีการสร้างรายได้ให้คนในชุมชนโดยการนำซองกาแฟมาทำเป็นกระเป๋านั่นเองอุ้ยน่ารักเลิศเวอร์แบบสวยมากเลยอะสุดท้ายเลยค่ะ เขาได้มีการส่งเสริมการออมค่ะ โดยการให้ความรู้การทำบันทึกรายรับรายจ่ายนั่นเอง โดยมีการร่วมมือจากวิสาหกิจชุมชนกองทุนสวัสดิการชุมชนสภาองค์กรชุมชนกลุ่มออมทรัพย์เห็นไหมคะว่าไม่ว่าชุมชนจะเล็กแค่ไหน ถ้ารวมใจกันก็สามารถจัดการกับปัญหาต่างๆ ได้ เพราะพลังชุมชนคือคำตอบของความยั่งยืน